Take 2กล้อง speed 5 4 3 2 record Take 2กล้อง speed 5 4 3 2 record
คัด
ครับ
มันจะเจ็ดแนว
เป็น จังหวะรีมิกนะครับ ก็คือไม่ต้องเอาไปทำต่อแล้วรถแห่เดี๋ยวผมทำให้ ตรงนี้ เดี๋ยวผมทำให้เลยทำ beat ให้เลย ไปเต้นกันได้เลยครับ
นี่ครับ ความที่
Walk ใน walk
Walk ใน walk ครับ โอ้โห
มุมนี้เลยเหรอน้องโม
เดี๋ยว เราทำเพื่ออะไรวะ
นั่นน่ะสิ
เราทำเพื่ออะไรก่อนวะ
ระวังสะดุดนะ
จะช่วยเหนื่อย
ต่อไปก็เอาตอนเอาต่อไปก็เอาฮุกนั้นเลย อันนี้เอาไว้แค่นี้
กูอาจจะ close up แค่หน้า ต่อไป
พอก่อนนะครับ เดี๋ยว ขอถ่าย เดี๋ยวถ่ายมีก่อนนะ
เฮ้ยทำไมเรายิ้มอ่ะ
แล้วคือแกถอยจะชนโซอยู่
ใครยิ้มวะกลัว
อืม ซอเคข้างหลังนะ
ข้างหลังข้างหลังครับ ตอนแรกก็จริงจังอะแล้วเออมืออาชีพมืออาชีพเว้ยมันไม่หลุด
มันได้ขนาดไหนวะไอ้สัส
เฮ้ยมันก็
เออดิ
คือมึงใส่แบบมันเวอร์ได้เลยอ่ะ ไม่ต้องมองกล้องนะ สอนนิดนึง
ขวาคู่ขวา สวย โอ้ยติงโอ้ยติง
หันหน้าไปค่ะ เออแล้วก็หันแค่หน้ามาโอเค
ใช่เข้าใจละไอ้เหี้ยกังหันลมยังช้าเลยอะ
เฮ้ย เอาไหมเนี่ยกูนี่ทำนี่
เอากีตาร์ออกดิ
เอาดิเอากีตาร์ด้วย
ไม่ได้โดนลมดิ
ขอเสียงได้แล้ว
ไม่ลงไปตรงนั้นเลยวะสวยนะเว้ย เนี่ยเดินไปทางเงี้ยแล้วไปตรงนู้นเลย
นาเขา
มันไม่ใช่นาเป็นหญ้าเขา
ว้าย
เทียได้อีกไหมเนี่ย
อ้าว
ไอ้ตอนจะได้ยินเพลงมั้งวะ
ได้ยินมันเงียบแต่ว่าโทรศัพท์อยู่ไหนวะเหลือเขาเหรอ เออว่ะ
สักพักไอ้เหี้ยตำรวจมา
เฮ้ย
แกไม่เหยียบแต่ซอยเหยียบล้อเล่น
นี่ เดี๋ยวขึ้นมา เดินขึ้นมาเดินขึ้นมามึงอะเดินขึ้นมา
เดิน
เดินกันบนนี้เหรอ
ขึ้นมา
เออ
กูคิดว่าไม่ให้เดิน
โอเค
ตัวหนึ่งมึง
โอ้ เสียงมันต้องเนี่ยมันเลยเข้าไป
ไอ้เหี้ยต้นอะไรวะเนี่ย
อ๋อสรุปคนที่ทักมาคือมึงรู้จักใช่ปะ
รุ่นน้องเก่า
ไป
จะคุมกล้องไว้หน่อย
เออเดี๋ยวเขาคุมไว้มานี่แกไปอยู่ตรงไหน
พอ โอเคเดี๋ยวค่อยอีกนิดนึง เกตเดี๋ยวขวานิดนึง
โอเค
บีเดินขึ้นมานิดนึง โอเคหันออกมานิดนึงสวย
ก็จัด movement
โอ้ยสวยมาก
แกอยู่ตรงไหน
เกตนั่งพิง ยืนพิงแล้วแบบเหม่อมองมาชั่ว
โอ้ยแกบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เหรอ
เพราะช็อตเนี้ยใช้แค่
ตีแบบ
หรือไม่ก็ทำมือ
ทำมือ
เออ
แล้วก็ ซอยเหยียบลงไปอีก ปึ๊บเกตเดี๋ยวไปฝั่งนี้นิดนึง โอเค
สวยเลยมา
บีเดินขึ้นมานิดนึง
โอเคนะ
ข้างหน้าทางนี้หรือทางนี้
ทางนู้น
พอไหม
เพราะว่าคุณดูสูงไปเปล่าเอาลงมาหน่อยมั้ง
ได้หันออกไปนิดนึง เดินขึ้นก้อนนึงพอ
โอเคนะ
อย่างนี้ใช่ปะหันไปทางนี้
หันไปเฉียงอีกนิดนึง
นี่อ่ะ
เออ
โอเค record แล้วนะ
โอเค
5 4 3 2
หันลำโพงมาหน่อย
ที่ผ่านไปในวันที่ฟ้ามืดมน ใครหลายคนที่ผ่านเข้ามาแต่ไม่เคยหายไป
สอลองนะ
ใจดวงน้อยดวงนี้ยังไม่ลืมเรื่องราวที่ดี ฉันได้เก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำเสมอ เวลานี้เธอเป็นเช่นไรอยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ภาพวันวานต่างยังข้างในใจดวงนี้ยังไม่ลืมเธอ ใจดวงน้อยดวงนี้ยังไม่ลืมเรื่องราวที่ดี ฉันได้เก็บเธอไว้อยู่ในความทรงจำเสมอ เวลานี้เธอเป็นเช่นไรอยู่ตรงนั้นสบายดีไหม
ในดวงนี้ยังไม่ลืมแต่วันนี้เราพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่งยังคงคิดถึงคืนวันก็รักกันแค่ไหน
แต่งงาน
เพราะวันเวลาไม่อาจทำให้ฉันลืมภาพเธอรักเธออยู่อย่างนี้ อยู่แบบนี้ ท้องฟ้าที่กว้างไกล แต่ถึงเพียงเธอ
แต่งงานนะ
พบเพียงครั้งหนึ่งแต่ไหนว่าเอ๊ะก็คงเหลือไว้